สวัสดีค่ะ ก็อันนี้โบซื้อของจากร้าน Daiso นะคะ ก็ที่ขอนแก่นจะมีสะสมแต้มนะคะ ก็ทุก 300 บาทก็จะประทับตาให้ 1 อันนะคะ ครบ 10 อันก็แลกฟรีชิ้นหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ ซื้อครบ 300 ได้ตาประทับ 1 ดวง แล้วก็สะสมครบ 10 แลกสินค้าภายในร้านได้ 1 อย่างนะคะ แต่อันนี้ยังไม่มีวันหมดอายุนะ อันนี้ที่ขอนแก่นนะคะ ร้าน Daiso เซ็นทรัลพลาซ่าขอนแก่นชั้น 2 นะคะ แต่ว่าโบไม่รู้ว่าที่อื่นจะจัดเหมือน Daiso ขอนแก่นหรือเปล่านะ โบไม่ได้ไป Daiso มาประมาณนานมากๆค่ะ เพราะว่า ซื้อออนไลน์เยอะก็เลย <laughs> ไม่ค่อยเข้า Daiso แล้วอีกอย่าง ก็นานๆทีเข้าเนี่ย เผื่อมันมีสินค้าอะไรใหม่ๆเข้ามานะคะ ก็ อันนี้โบซื้อมา 14 ชิ้น 910 บาทค่ะ ก็เลยปั๊ม 3 ดวง ก็คือที่ปั๊มทีแรกดวงหนึ่งเนี่ย ก็คือตั้งนานแล้วล่ะค่ะ ก็คือ
ชายมีเรื่องอยากจะคุย
นานๆเข้าอย่างเงี้ยค่ะ
คุณชายแล้ว
ก็ ที่ขอนแก่นจะขายชิ้นละ 65 บาททุกชิ้นนะคะ มาดูกันเลยแล้วกันค่ะว่าโบซื้ออะไรมาบ้าง ชิ้นแรกนะคะ เป็นตายาง อันนี้เผื่อไว้ปั๊มให้เด็กนักเรียนนะคะก็เป็น Excellent Good Fight ก็เผื่อไว้ปั๊มเล่นนะคะ
ว่าไงนะคะ
มีหมึกในตัว อันนี้มี 2แบบโบซื้อมาแบบนึงนะคะ
ฉัน เจอคนชื่อคุณหลายรอบ นี่เหรอคะคือเรื่องที่คุณชายอยากจะถามฉัน
ชิ้นถัดมาเป็น อันนี้เป็นที่ทำไข่นะคะ
คุณชายอยากจะรู้เรื่องคนยังไงอะคะ
ทำได้2วิธีนะ นี่นะคะ จะทำเป็นแฉกหรือว่าทำเป็นแผ่นก็ได้ นี่นะคะ มีอยู่3สี โบซื้อสีเขียวมานะคะ ก็แปลกดี ทำได้2แบบนะคะ เป็นแผ่นหรือว่า เป็นสามเหลี่ยมก็ได้ แต่ว่าจะมีรุ่นหนึ่งนะ ทำได้เป็นแผ่นแบบนี้แบบเดียว ก็เลยพอเลื่อนลงมาข้างล่างเนี่ย ก็เห็นทำได้2แบบ ก็เลยซื้อแบบนี้มาดีกว่านะคะ
คุณดาวไหลไม่มี ก็แสดงว่าเขาไม่ใช่คุณชาย100%ก็ดีเหมือนกัน น้องคะ
เป็นที่ตัดไข่นะคะ ชิ้นถัดมาเป็น อันนี้เป็นที่รับกรรไกรนะคะ ก็ยังไม่ลองใช้เหลืออยู่ชิ้นหนึ่ง ก็เลยลองซื้อมาเพราะว่าเผื่อกรรไกรมันไม่คมนะคะ
โทษนะคะห้องน้ำไปทางไหนอะคะ ทางโน้นค่ะ
น้อง เห็นผู้หญิงคนนี้ไหม ชิ้นถัดมาเป็นอันนี้ตัวเปิดขวดนะคะ พอดี โบเคยเห็นเขาเปิดขวดอันนี้เป็นเปิดอัตโนมัตินะ ก็เลย แต่ที่บ้านมันมีเปิดแบบว่า ใช้มือเปิดนะคะ ก็กดกดกดเอา แต่ตัวนี้มันจะเหมือนกับว่าเปิดอัตโนมัติ โบก็เลยอยากลองซื้อมาใช้เห็นร้านขายน่ะ ขายพวกน้ำอ่ะ เขาใช้ตัวนี้นะคะ แล้วมันก็จะหมุน เปิดฝาให้อัตโนมัติ ก็เลยลองซื้อมาใช้ดูนะคะ อันนี้ก็มีหลายแบบนะ แต่ว่าโบยังไม่เคยใช้รุ่นนี้ก็เลย จะลองซื้อมาใช้ดูค่ะ อุปกรณ์เปิดกระป๋องอเนกประสงค์นะคะ อันนี้ก็กะว่าจะซื้อมานานละ แต่ว่าเพิ่งได้โอกาสซื้อนะคะ ชิ้นถัดมาเป็น โบเห็นหนังสือเกี่ยวกับการพับกระดาษเยอะนะ ก็เลยไปเลือกมาค่ะ ได้ทั้งหมดมา5เล่มนะคะ อันนี้จะเป็นพวกพับกระดาษ มันมีหลายแบบนะ นี่ไงคะ เขาจะบอกเป็นรุ่น อันนี้โบซื้อเบอร์4 3 แล้วก็6มันมีหลายแบบนะ เล่มเบอร์6เนี่ยมันจะมีพวกพับพวกนี้เตียงนอนเสื้อ นี่นะคะ มีวิธีพับแล้วก็ เป็นสีทั้งเล่มโบว่าถูกนะ เป็นสีทั้งเล่มนะคะ แต่ว่าไม่มีกระดาษ ถ้าจะซื้อกระดาษก็คือต้องซื้อแยกต่างหาก แต่ว่า กระดาษที่ร้านเนี่ยมัน65ใช่ไหมคะ ถ้าเกิด เราไปตัดเองหรือหาซื้อข้างนอกเนี่ยน่าจะถูกกว่า ก็เลยซื้อแต่เล่มนะคะ โบว่าถูกนะ ถ้าเป็นเล่มแบบนี้ เพราะมันสีทั้งเล่มแล้วราคา65บาท อันนี้ Made in Japan ด้วยนะคะ กระดาษโอมิก้า มิสำหรับพับของเล่นนะคะ ก็พิมพ์สีทั้งเล่มโบว่าถูกดีนะ มันมีหลายแบบนะคะ อันนี้เป็นแบบที่3 อันเมื่อกี้แบบที่6นะคะ ก็ลองไปดูว่า เราอยากพับแบบไหนนะคะ โบว่าน่าสนใจดี แล้วมันเป็นแบบว่ากระดาษสีทั้งเล่มแล้วราคา65บาท ไม่ คงหาซื้อที่ร้านขายหนังสือไม่ได้อะค่ะ ในราคา65บาท ที่เป็นกระดาษสีแบบนี้นะคะ เป็นสีทั้งเล่มเลย แล้วก็ Made in Japan นะคะ อันนี้เบอร์3ของ Daiso ถูกดีค่ะ แล้วก็นี้เบอร์4นะคะ ก็มีพับได้หลายแบบ อันนี้จะเป็นพวก อาหารนะ นี่ค่ะ Delicious Food อันนี้ Living Thing แล้วก็นี้จะเป็นทอยนะคะ ก็จะเป็นของเล่น เป็นอาหารอะไรอย่างเงี้ย ดูหน้าปกมันนะคะ ก็จะเป็นพวกของเล่น อ๋อนี่จะเป็นพวกแอนิมอลนะคะ เป็นสัตว์ ตอนนี้ก็จะเป็นพวกอาหารขนม น่ารักดีค่ะ ส่วนอีก2เล่มมันจะเป็น จะมีกระดาษมาให้ด้วย อันนี้จะเป็นอีกแบบนึงนะคะ อันนี้ก็มีหลายแบบ นี่มันจะมีกระดาษมาให้นะคะ แล้วก็ให้เราทำตามแบบนะคะ แต่กระดาษข้างหลังมันจะไม่ใช่สีทั้งเล่มนะคะ มันจะเชิง ประมาณอาจจะมีสัก5สีใน1เล่มนะ แต่ว่าข้อดีของแบบนี้ก็คือมีกระดาษให้ด้วยให้เราลองทำเลย แล้วก็ มีวิธีทำนะคะ กระดาษสวยดีดู วิธีทำอาจจะอยู่ข้างหลัง เราก็ต้องเปิดไปอีกที แต่ว่า จะมีกระดาษให้ด้วย นี่ก็ Daiso นะคะ นี่มีกระดาษให้เราลองหัดทำ แต่มันไม่ใช่สีทั้งเล่มนะคะ ก็วิธีทำอาจจะเป็นขาวดำอย่างเงี้ย แต่ให้มีกระดาษให้เราลองทำได้เลย ก็แปลกดีอันนี้โบซื้อเล่ม3นะคะ อันนี้จะเป็นเล่มยาวเนาะ
มีเซอร์ไพรส์ให้แบบเนี้ยอยากจะบอกรักกันทุกวันใช่ไหมน่ารักแบบเนี้ยต้องตอบแทนด้วยซูซ่าอร่อยเต็มคำกับเนื้อแท้ๆ
นี่ก็ Made in Japan นะคะ
ชั้นดีที่มาบอกรักกันได้ทุกวันเลยนะ
อันนี้คงจะเป็นคนทำหนังสือเล่มนี้นะคะ ก็แปลกดีค่ะ แล้วก็ราคาถูกดีนะโบว่า เพราะว่า ถ้าเกิดเราหาซื้อแบบพับกระดาษเนี่ย ถ้าเป็นร้านหนังสือเนี่ย 65 บาทไม่ได้แน่ๆค่ะ โบเคยเห็นคนที่โรงเรียนซื้อที่พับกระดาษแนวญี่ปุ่นนะ แต่ว่า จะเป็นเล่ม A4 พิมพ์สีทั้งเล่มเนี่ย ตกประมาณราคา 300-600 บาทเลยทีเดียวนะคะ ก็นี้ถือว่าถูกดีนะ ของ Daiso ค่ะ ใครสนใจก็ลองไปดูนะ เผื่อพาเด็กๆพับกระดาษนะ สนใจดีค่ะ พวกนี้ก็จะเป็นพวกเต่าลายฉลุ อันนี้แปลกดีอ่ะ นี่เบอร์2นะคะ หนังสือแต่ละเล่มไม่เหมือน
ผมชมนุ่มสวยที่ชมคิดว่าดีอยู่แล้วยังดีขึ้นไปได้อีก ถ้าปัญหาผมเสียจัดการได้ในหนึ่งเดียว
อ๋อนี่เป็นหนังสือ Paper Cutting ลายญี่ปุ่นนะคะ อันนี้ก็ Made in Japan
ช่วยป้องกัน UV ได้
อันนี้จะเป็นลายฉลุ
UV Whitening Cream SPF 50 สี
เนี่ย แปลกดี โบก็เลยอยากลองซื้อมาลองตัดดูนะ ลายสวยมากเลย
ตอนนี้จะเป็น
ก็จะมีวิธีพับเป็นขาวดำ เราอาจจะมาตกแต่ง หนังสืออะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ นี่มีกระดาษให้เหมือนเล่มก่อนนะ แล้วก็จะมีลายให้เราลองทำดูเป็นอันนี้ อันนี้ อันนี้นะคะ มีสี แบบให้เราลองหัดทำ แล้วนี่มันจะมีวิธีตัดกระดาษนะคะ นี่เห็นไหมคะ พอเราตัดนี้แล้วเราก็ตัดกระดาษตามที่เขาร่างมาให้นะคะ ก็ดี นี่ถ้าเป็นรูปดอกไม้ก็จะ ให้เราพับแล้วก็ตัดตามที่เขาทำมาให้นะคะ ก็ดีค่ะ เป็นแบบ ร่างมาให้สวยดี ก็ให้เราพับตามแบบแล้วก็ นี่ แล้วก็วาดตามนี้ตัดตามนี้นะคะ ก็แปลกดีสวยดี แล้วก็กระดาษก็สวยนะ มีหลายลายค่ะ มันมีหลายแบบด้วยนะ แต่ว่าโบซื้อมา นี่มันมี4แบบนะคะนี่ แต่ว่าโบไม่เห็นเล่มนี้ไม่เห็นนะคะ สงสัยจะหมด รู้สึกที่จะมีเล่มนี้ เล่มนี้มี3เล่มนะคะ แต่ว่าโบซื้อมาเล่มนี้กับเล่มนี้ค่ะ แปลกดี ใครสนใจก็ลองไปดูที่ร้าน Daiso นะคะ ชิ้นถัดมาเป็น อันนี้เป็น ตัวเจาะนะคะ เป็นลายนี้นะ โบซื้อมา2แบบนะคะ มันมีอยู่ประมาณ4แบบ แต่โบซื้อมา2แบบ อันนี้โบว่าถูกดีนะ เพราะว่า มัน65บาทแล้วมันอันใหญ่นะคะ ทุกทีจะเจอแต่อันเล็กๆ แม่พิมพ์เจาะขอบกระดาษนะคะ นี่มันก็จะได้เรากระดาษใส่เข้าไปเจาะ แล้วก็จะเป็นแบบนี้ออกมานะคะ ตามลาย จะได้ลายนี้นะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นลายหัวใจ ก็มีหลายแบบนะ ใครสนใจลองไปดูค่ะ
เปล่าค่ะ เรื่องโทน
ส่วนชิ้นถัดมาเป็น อันนี้ก็ที่เจาะกระดาษลายหมี อันนี้ก็มีหลายแบบค่ะ แต่ว่าโบอยากได้ลายหมี น่ารักดีค่ะ อันนี้อันใหญ่นะ ทุกทีจะ มีแต่อันเล็กนะคะ เอามาขาย
คุณชาย ต้องสัญญาก่อนนะคะ ว่าจะไม่หัวเราะเยาะฉันน่ะ
แล้วก็นี้เป็นอีกรุ่นหนึ่งเป็นหัวใจนะคะ ก็สงสัยเอาไว้เจาะขอบกระดาษนี้นะคะ นี่
ฉันคิดว่าคุณจะขอฉันแต่งงาน
อุปกรณ์ตัดมุมกระดาษลายหัวใจค่ะ แปลว่าใช้ใส่มุมเนี่ยค่ะ ตามแบบ
ฉันเลย
แล้วมุมเราก็จะเป็นลายหัวใจอย่างนี้นะคะ ก็ ใครสนใจพวกงานประดิษฐ์อย่างเงี้ยลองไปดูนะ สครับบุ๊ก พวกงานฝีมือนะคะ แล้วก็ชิ้นสุดท้ายที่ซื้อจาก Daiso นะคะ ก็คือ ตัวนี้ค่ะ ซองพลาสติก A3 นะ ที่รูดมันจะเป็นตัวสุญญากาศนะคะ มี3สี อันนี้ขนาด A3 ได้3อันนะคะ ก็เผื่ออาจจะเอาไว้ใส่พวกปากกาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วมันมองเห็นชัดดีว่าเป็นสีสีอะไร ค่ะ ก็หมดแล้วที่ซื้อของจากร้าน Daiso นะคะ ก็ ขอบคุณที่รับชมแล้วก็ไว้พบกันวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ
ก็ฉันบอกแล้วไงว่าวันนั้น